คู่รักม.ต้น คบกัน 5 เดือน หมั้นหมาย ขนของไปอยู่ด้วยกัน เห็นสินสอด ยินดีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวของความรักเด็กม.ต้น ที่คบกันเพียง 5 เดือน สัญญาว่าจะมาขอ โดยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณที่ทำตามคำพูด อยู่แบบนี้ไปนานๆนะ รักกันนะ ครบ 18/5/63 หมั้น 24/10/63 สินสอด 100,000 บาท พร้อมสร้อยคออีก 1 เส้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ